สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกใช้สถิติฝั่ง parametric กับสถิติฝั่งที่เป็น nonparametric ฝั่งที่เป็น parametric เนี่ยผมใช้วงสีฟ้าๆไว้นะ ในฝั่งที่เป็น nonparametric เนี่ยผมใช้วงสี เหลืองๆนะครับ ผมจะอธิบายทุกท่านงี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้อง จริงๆแล้วเนี่ย พวกเราอ่ะมีความสุข กับการใช้ สถิติที่เป็น parametric กันมาตลอดนะครับ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ที่เราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าข้อมูล ที่เรามาวิเคราะห์เนี่ย มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้น นะครับทางสถิติ โดยเฉพาะข้อตกลงเบื้องต้นที่พูดถึงเรื่องของ normality นะครับโดยเฉพาะข้อตกลงเบื้องต้นที่พูดถึงเรื่องของอะไรครับ normality แบบเนี้ย สถิติฝั่ง parametric อาจจะใช้งานไม่ได้ ก็เลยเกิดคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่คิดว่า เอาอย่างนี้ได้ไหมล่ะเราก็น่าจะใช้สถิติอีกชุดหนึ่ง ที่เป็นสถิติที่ไม่ต้องไปนั่งอิงกับตัว parametric แบบนั้น นะครับก็ไม่ต้องไปพูดถึง assumption เรื่อง normality เอาง่ายๆครับไม่ต้องไปพูดถึง assumption เรื่องของ normality หรือ assumption อื่นๆที่จะเกิดขึ้น นะครับสถิติกลุ่มนั้นเราเรียกมันว่า non parametric statistics ครับ ดังนั้นถ้าผมสรุปสั้นๆก็คือว่าตัว non parametric statistics เนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาครับ แก้ปัญหาสิ่งที่ข้อมูลของเราอะครับถ้าจะกระทำด้วย parametric แล้วมันทำไม่ได้ นะครับเราก็จะเลี่ยงมาใช้ฝั่ง non parametric ฝั่งนี้นั่นเอง เห็นภาพไหมครับ และสถิติฝั่ง parametric ส่วนใหญ่ที่คุยกันนะครับคุยกันนักคุยกันหนาเนี่ย เขาจะใช้ค่าเฉลี่ยหรือคำว่า mean ครับเป็นตัวขับเคลื่อน ในการเปรียบเทียบ ในขณะที่ฝั่งตรงกันข้ามก็คือฝั่ง non parametric เนี่ย เขาไม่ใช้ mean ครับ เพราะเขาเชื่อว่า mean ที่ได้จากข้อมูลที่เรามาทดสอบเนี่ยถ้ามันมีการแจกแจงที่ไม่เป็นปกติที่มันไม่ normal เนี่ย mean ไม่เหมาะครับ เขาจะนำข้อมูลมาเรียงใหม่ครับจัดเรียงใหม่ครับ แล้วเขาเปลี่ยนตัวนั้นเป็น rank ครับ ดังนั้นคนที่ใช้สถิติฝั่งที่เป็น non parametric จริงๆแล้วก็หลักการคล้ายๆเดิมนะครับแต่ไม่ใช้ค่า mean เฉยๆใช้ค่า rank มาเป็นตัวจัดในการแยก นะครับอันนี้คือไฮไลท์สำคัญครับ ตัวอย่างเช่นฝั่ง parametric ผมต้องการทำวิจัยสักเรื่องหนึ่ง และผมต้องการเอาคะแนนเนี้ยไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ นะครับเอาไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์ผมจะเช็คดูครับ ว่า คะแนนเนี้ยแตกต่างจากเกณฑ์ไหมคือสูงกว่าเกณฑ์หรือเปล่านะครับลักษณะแบบนี้ผมจะใช้สถิติที่ชื่อว่า one sample t-test ครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ one sample t-test มันมีข้อตกลงเบื้องต้นอะไรบ้าง เขาบอกว่าข้อตกลงเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดเลยของ one sample t-test ก็คือการแจกแจงต้องเป็นแบบโค้งปกติที่เป็น normal ครับ ถ้างานของผมข้อมูลเกิดมีการแจกแจงที่เรียกว่าไม่ได้เป็นโค้งปกติไม่ได้เป็นโค้งปกติ แบบนี้ผมสามารถใช้ Wilcoxon Signed Rank ครับ ทดแทนได้ไหมครับ สีเดียวกันเลยเนี่ย ให้ทดแทนกันเองไหม Wilcoxon Signed Rank นะครับ ก็จะคำนวณได้ครับ มันคงมีคำถามถามต่ออีกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดผมไม่ทดสอบอะล่ะ ผมไม่สนใจแหละว่าข้อมูลของผม normal หรือไม่ normal แต่ผมอยากจะใช้ Wilcoxon Signed Rank เลย ในการทดสอบตรงนี้ได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ได้ ไม่ได้ซีเรียสครับ คุณสามารถใช้ Wilcoxon Signed Rank ได้เลยครับ เพียงแค่ความเชื่อเล็กๆครับ ที่เขาเชื่อว่าตัว Wilcoxon Signed Rank นะครับ มันจะมี power of test หรืออำนาจในการทดสอบครับ ต่ำกว่า one sample t-test ครับ แต่ถ้าข้อมูลของเรานะครับ การแจกแจงที่ไม่เป็นปกตินะครับ หนีไม่ได้นะคุณยังไงคุณก็ใช้ one sample ไม่ได้ คุณก็ต้องมาใช้ Wilcoxon อยู่ดี เห็นไหมครับ ในทำนองเดียวกันเนาะ สมมุติว่าผมต้องการจะทำวิจัยแล้วผมต้องการเปรียบเทียบคะแนนก่อนกับคะแนนหลังอะนะครับ pre-test กับ post-test ประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าสถิติที่เราเลือกใช้โดยปกติอาจจะเป็นพวกตระกูลของ pair sample t-test คือเทียบคะแนนก่อนกับคะแนนหลังนะครับ ถ้าเราทดสอบ normality แล้วข้อมูลของเรา normal ไหม ถ้า normal เนี่ยก็ใช้ pair ได้อย่างสบายครับ แต่ถ้าทดสอบแล้วข้อมูลของเราเกิดไม่ normal เนี่ย อันนี้อาจจะต้องหนีไปใช้ Wilcoxon Signed Rank ครับนะตัวนี้ก็ตอบแทนตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยครับสถิติของตัว pair sample นะครับ มันไม่ได้มีข้อตกลงเบื้องต้นข้อเดียวครับ มันไม่ได้มีบอกว่าแค่ข้อมูลของคุณต้อง normal อย่างเดียวนะครับ มันจะมีอีกข้อหนึ่งคือบอกว่าคะแนนเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กัน คะแนนอย่างเช่นของ pre-test กับ post-test นะครับ ต้องมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว pre-test กับ post-test ส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กันทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดแจ็คพอตครับ เราตรวจสอบแล้วข้อมูลของเราเกิดไม่สัมพันธ์กันแบบนี้ครับ ถึงแม้ normality จะผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถใช้ pair ได้ ก็อาจจะต้องหนีไปใช้ Wilcoxon Signed Rank ครับในทำนองเดียวกันครับ ถ้าสมมติผมมีกลุ่มที่ผมต้องการเอาคะแนนเฉลี่ยมาเปรียบเทียบกัน ถ้าผมมีแค่ 2 กลุ่มครับ เช่นกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม ผมอยากรู้ว่า 2 กลุ่มนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีค่าเฉลี่ยแตกต่างกันไหมนะครับ ผมต้องทดสอบ normality ก่อนครับนะครับ ถ้าทดสอบ normality แล้วปรากฏว่าข้อมูลของผม normal นะครับ ผมจึงมีสิทธิ์ใช้สถิติในตระกูลของ independent sample t-test ได้นะครับ แต่ถ้าทดสอบแล้วไม่ normal นะครับ ผมอาจจะต้องไปใช้ Mann Whitney U test ครับ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าเอ๊ะมันเลี่ยงได้นะครับ แล้วใน independent sample t-test นอกจาก assumption เรื่องของ normality ยังมี assumption อื่นไหมคำตอบคือมีนะครับ มี ก็คือว่าใน independent sample t-test นะครับ มันจะมีสถิติทดสอบอยู่ 2 ตัวที่ชื่อว่า student t กับ Welch t นะครับ โดย student t จะใช้ในกรณีที่เรียกว่า equal variance assume ก็คือ assume ว่าความแปรปรวนของ 2 กลุ่มนี้ไม่แตกต่างกัน อันนั้นจะใช้ student t แต่ถ้าความแปรปรวนของ 2 กลุ่มนี้มันเกิดแตกต่างกัน ก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งที่ชื่อว่า Welch t นะครับเพราะฉะนั้นในโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ถ้าเราเห็นในแต่ละที่ก็จะมีอาจจะมีค่า t อยู่ 2 ตัว คือกรณีที่ equal variance assume ก็จะใช้ student t ถ้า not assume ก็ใช้ Welch นะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกให้ถูกอีกทีหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวไปชมในคลิปถัดๆไปครับ ผมก็จะอธิบายไว้ให้นะครับ เพียงแต่ว่าคลิปนี้จะโฟกัสไปให้ดูว่าวิธีการเลือกใช้ parametric กับ nonparametric เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดกลุ่มตัวอย่างที่เรามีเราต้องการเปรียบเทียบกัน แล้วไม่ได้มีแค่ 2 กลุ่มครับ เกิดมี 3 กลุ่มหรือ 4 กลุ่มแบบนี้ครับ เราจะเลือกใช้สถิติที่ชื่อว่าตระกูลของ analysis of variance ครับนะครับ ทดสอบและ normal มีสิทธิ์จะใช้ ANOVA ครับนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มาเช็คต่อครับว่าความแปรปรวนเป็นอย่างไรครับ ถ้าความแปรปรวนเท่ากันจะใช้ F ของ Fisher ครับใช้ F ของ Fisher ครับ แต่ถ้าความแปรปรวนไม่เท่ากันจะใช้ F ครับ แต่เป็น F ของ Welch ครับ F ของ Welch นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ analysis of variance นะครับ แต่ว่าถ้าผมขยายความไปอีกนิดนึง ผมจะบอกว่า analysis of variance เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องทำ3กลุ่มนะ 4 กลุ่ม 5 กลุ่มนะครับ คอนเซปต์เขาเขียนว่าตั้งแต่ 2 กลุ่มขึ้นไป ดังนั้นอะไรก็ตามที่ independent sample t-test ทำได้ analysis of variance ก็ทำได้นะ แต่ในบ้านเราไม่ค่อยนิยมแค่นั้นเองนะครับ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าสมมุติเราทดสอบ assumption เรื่องของ normality แล้วข้อมูลของเราเกิดไม่ normal นะครับ ก็หนีไปใช้ Kruskal-Wallis test ก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิด normal ล่ะครับ normal เลือกใช้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ANOVA ก็ได้ Kruskal-Wallis ก็ได้นะครับ จากสไลด์นี้กำลังจะตอบเราแบบนี้ครับ อะไรก็ตามที่ฝั่ง parametric ทำได้ จริงๆ แล้ว non parametric เขาก็ทำได้นะครับ เพียงแค่เขาเชื่อว่าพอมันเป็นสถิติฝั่งที่เป็น non parametric แล้วเนี่ย power of test หรือผลการทดสอบเนี่ย ความถูกต้องแม่นยำเนี่ยอาจจะน้อยกว่าไอ้ตรงที่เป็น parametric แต่ถ้าในมุมผมเนี่ย ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่า ถ้ามันเป็นจุดที่เรียกว่าเราทดสอบแล้วคะแนนมันแตกต่างกับเกณฑ์จริง ๆ หรือคะแนนมันแตกต่างระหว่างก่อนกับหลังจริง ๆ หรือแต่ละกลุ่มมันแตกต่างกันเยอะๆจริง ๆ นะครับคำตอบที่ได้ด้วย parametric หรือ non parametric คำตอบคือคำตอบเดียวกันนะครับ มันจะ sig เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่มันเบียดกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย อันนี้อาจจะมีผล นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องเลือกครับว่า ถ้าเราทดสอบแล้วข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็น normal นะโอเคฝั่งนี้ฝั่ง parametric ได้เปรียบครับเลือกใช้ได้เลยครับ แต่ถ้ามันไม่แน่ใจนะครับอันนี้อาจจะเลือกใช้ฝั่ง non parametric ที่ไปตอบคำถามก็ได้ ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายทุกคนแบบนี้ครับ ปัญหาของนักวิจัยโดยทั่วๆไปนะครับ คือตอนที่ตัวเองไปเขียนเค้าโครงนะครับเกี่ยวกับวิธีดำเนินการเกี่ยวกับตัวสถิติที่ใช้นะครับผมแนะนำครับเวลาเขียนอย่าเขียนว่าฉันจะใช้ pair sample t-test ฉันจะใช้ independent sample t-test ฉันจะใช้ ANOVA อย่าเขียนแค่นี้ อยากให้เขียนอย่างนี้ครับกรณีที่เราต้องใช้ pair sample t-test เราเขียนเลยครับฉันจะใช้ pair sample t-test ในการทดสอบเรื่องนี้ แต่หาก ไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้น ฉันจะเลือกใช้ Wilcoxon Signed Rank เขียนไว้ต่อเลยครับ ทำนองเดียวกันครับฉันจะใช้ Independent Sample T-test ในการทดสอบเรื่องนี้แหละ แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นฉันก็จะใช้ Mann Whitney U test หรือแม้กระทั่งเขียนว่าฉันจะใช้ Analysis of Variance หรือ ANOVA ในการทดสอบเรื่องนี้ แต่ถ้าไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นฉันก็จะใช้ Kruskal-Wallis H test แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบครับที่อยากจะฝากทุกคนไว้ วันนี้ คือเรื่องนี้ ครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่า หลายคนชอบพูดกันว่า ถ้าสมมุติว่าเรา มี n น้อยๆล่ะ เราต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ non parametric เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ n น้อยแล้ว test แล้วถ้าเกิดมันเป็น normal เราสามารถใช้อะไรได้ครับใช้ฝั่ง parametric ได้นะครับ ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับก็ไม่เชื่อก็ลองไปดู degree of freedom สิครับ degree of freedom มันผูกอยู่กับ n น่ะ degree of freedom มี 2 3 4 5 ยังมีเลยนะเพราะฉะนั้น n น้อยๆแต่ถ้า test ข้อมูลแล้วมัน normal มันใช้ฝั่ง para ได้ นะครับแล้ว n น้อยๆถึงจะต้องใช้ Wilcoxon ไหมบอกไม่เกี่ยวนะไอ้ใส่ฝั่งเขาเรียกว่าฝั่ง non para ไม่เกี่ยวนะครับผมมีอะไรให้ดูครับ การกำหนดขนาดตัวอย่างขั้นต่ำนะครับที่จะใช้สถิติพวกนี้ขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ นี่ครับ ผมให้ดูครับ เดี๋ยวนี้มีการกำหนด n กันตามนี้นะครับ ถ้าใครใช้ฝั่งนี่ครับฝั่งนี้ผมใช้อันนี้ผมใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า G Power นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น mean difference two group นี่แบบนี้อันนี้เป็นฝั่ง parametric นะครับฝั่งนี้เป็น Wilcoxon Mann Whitney นี่เห็นไหมนี่เป็นฝั่ง non parametric สังเกตไหมครับ N มันเบียดเบียดกันเลยเห็นไหมครับ ได้กลุ่มละ21 เท่ากันนะครับ การจะกำหนดขนาดตัวอย่างขั้นต่ำนั้น มันขึ้นอยู่กับการที่เราเลือก effect size ตัวนี้ครับ โดยปกติทุกคนจะ power of test เท่ากัน แต่จะแตกต่างกันตรงนี้ครับที่เป็น effect size อันนี้บอก effect size อยู่ที่จุด8นะครับ จะได้ n ประมาณ 21 21 เอาง่ายๆ คือผมกำลังจะบอกทุกคนนี้ครับ การทำวิจัยเรื่องแบบนี้แนะนำครับขั้นต่ำกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่าน้อยกว่า 21 เพราะฉะนั้นใครทำที่ 21 อยู่ให้รู้ว่าหลังวิ่งฝ่ายยากครับนะครับ โดยทั่วๆไปเขาเลยใช้อยู่ที่ 30 ครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลือกให้ดีนะครับ อย่างนี้สมมติผมบอกว่าถ้าเกิดแล้วผมจะเขียนเพื่อที่จะให้รอดจริยธรรมผมจะทำไง ผมอาจจะบอกว่าถ้าต้องการรอดจริยธรรมนะครับ อันนี้ผมเขียนเลยว่า effect size ผมอะอยู่ที่จุด8 alpha เท่ากับจุด05 power of test อยู่ประมาณจุด8นะครับ ซึ่ง effect size เท่ากับจุด8นะครับ มันจะตรงกับศัพท์คำว่าเป็นขนาดใหญ่พอดีนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมมันจะเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วเราบอกว่าได้กลุ่มตัวอย่างอย่างน้อยกลุ่มละ 21 คนนะครับ ตรงนี้ครับเราอาจจะใช้การเขียนเลยครับว่ากลุ่มละเท่าไหร่ครับ 21 คนนะครับ แต่เรารับอาสาสมัครเลย เรารับอาสาสมัครนะครับ เราได้มาเท่าไหร่นะครับ คัดให้เหลือ 21 ก็ได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าอะไรครับ แต่งานที่ผ่านมานะครับ นี่อย่างน้อย 21 คน แต่เราบอกว่างานที่ผ่านมาเคยทำเรื่องแบบนี้ เขาใช้ 25 คน งานเราก็เลยขอเป็นกี่คนครับ 25 แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี้หาวิธีการเขียนเองนะครับ แต่พอเป็น 25 คนแล้วหมายความว่าอะไรครับทำไปทำไปทำไปแล้ว อย่าให้หายนะครับ เอ้ยใช่หายได้นะครับ แต่อย่าให้น้อยกว่า 21 แต่ละกลุ่มต้องไม่น้อยกว่า 21 ถึงจะรอดนะครับ ใครไปบ้าจี้กลุ่ม 21 ตามนี้จริงๆ ทดลองไประวังอย่าให้หาย เพราะถ้าหายมาปุ๊บ N มันไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือพยายามจะโชว์ให้เราดูแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพเนาะ ผมมีตัวโปรแกรม G Power ด้วย ผมให้ดูอะไรนะครับ นี่คือโปรแกรม G Power นะซูมให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ ใครต้องการ test อะไรครับ ดูนะครับ นี่ไงครับ สมมุตินี่ two group นี่ two group เห็นไหมนะครับ effect size นี่จุด5เห็นไหมครับ เอาเมาส์ไปใกล้ๆเห็นไหมครับ มันบอกเลยจุด5คือ medium ครับ จุด8คือระดับใหญ่เห็นไหมครับ ถ้าผมกำหนดที่จุด8ครับนะครับ แล้ว power of test โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นที่จุดอะไรครับ จุด8แบบนี้เห็นไหมครับ กลุ่มละเท่านี้เห็นไหม ถ้าใครอยากให้อยู่สักนั่นแหละครับ ต้องอยู่ประมาณนี้ หา reference ให้ได้แล้วกันครับ เนี่ยจุด75หรือไม่ก็จุด79เนี่ยถึงจะได้กลุ่ม 20 แต่คำถามคือเราหา reference อ้างอิงจุด79ได้ไหมล่ะ หาได้ก็จบได้กลุ่มละ20ครับ 799เนี่ยอ่ะโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนี้เราอยู่ที่จุด8สมมุตินะอยู่จุด8บางคนถามว่าอาจารย์แล้วตรงนี้ effect size หนูขอปานกลางจะเป็นไงครับ อยู่ที่จุด5กลุ่มละประมาณ51เลยนะครับ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือก หรือบางคนบอกอาจารย์ขอเปลี่ยนเป็น two group ล่ะ นี่เยอะขึ้นอีก 64 นะครับ two group ตรงนี้ถ้าเป็น effect size จุด8หนักกว่าเดิมอีกครับ กลุ่มละ26 นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะเลือกคือใครครับ เราเองครับ เลือกเองว่าจะใช้แบบไหน จะหาวิธีการแบบไหนนะครับ เขียนอธิบายไว้นะครับ เขียนอธิบายไว้ เราก็จะรอดปลอดภัยนะครับ แต่กล่าวโดยสรุปก็คือนะครับ การเลือกใช้สถิติฝั่งที่เป็นทั้ง parametric และ nonparametric ก็จะบอกคุณว่า อะไรก็ตามที่ใช้ parametric ไม่ได้ ก็สามารถใช้ nonparametric ทดแทนได้ครับนะก็ฝากทุกคนนะครับ ไปทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปจะพามาดูสถิติแต่ละตัวทีละตัวเลยนะเพื่อให้เราเข้าใจมันอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้โฟกัสครับ เลือกว่าเราจะเลือกใช้สถิติ parametric หรือ nonparametric อย่างไรนะครับ แต่แนะนำตอนจบท้ายตรงนี้ครับ ในการเขียนบทที่ 3 อยากฝากทุกคนไว้ครับ นอกจากเขียนสถิติฝั่งที่เป็น parametric แล้วก็บอกไว้ต่อด้วยครับว่า แต่ถ้าไม่เป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้น เราจะเลือกใช้สถิติอะไรแทนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เวลาเราทำงานวิจัยเรามีความสบายใจครับนะครับ สามารถทำได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการมากยิ่งขึ้นครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ